สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ หรือนะคะหรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านมาใน EP ที่ 441 ค่ะ 441 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่ 1 กันเลย พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยสวยๆค่ะคลาสสิกนะคะ สวยๆเลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ไม่มียันนะคะ ไม่มีรอยจาน รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ หน้าตาท่านชัดเจน สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะคะ เก่าๆเนื้อว่านแห้งๆค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะดูความแห้งนะคะ เนื้อแห้งมากๆเลยนะคะ สวยๆค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการที่ 2 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทรายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน สวยๆนะคะ รอยตะไบเขาชัดเจนอยู่นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ รายการที่3ค่ะ300บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ไก่ขอโทษทีค่ะ พิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ องค์นี้ แร่ดอกมะขามสวยๆนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดู ผงจุกเก่าแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินเขาคือแห้งเก่ามากๆอะ่ะ แร่ดอกมะขามเขานะคะ สวยสวยๆนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ คราบกุเขายังอยู่นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่4 300 บาท หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปรายการที่5แล้วเนาะ รายการที่5นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ ไม่ทราบกุจ้าพี่ไม่ทราบกุ ส่วนตัวน้องดูไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ องค์นี้ นะ รายการนี้นะคะ รายการที่5ค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300 บาทนะคะ300 บาท เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ300 บาทรายการที่5รายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่6ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะองค์ใหญ่อยู่นะ เนื้อกะลาแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อกะลาแห้งๆเลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะสวยเดิม รายการนี้นะคะรายการที่6ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่6คาบกุคาบเก่าเขายังเห็นอยู่นะคะองค์นี้ สวยๆสภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้ค่ะรายการที่6 300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินฉลุลาย เนี่ยนะคะน้องไม่เคยเห็นนะเพิ่งได้มานะคะองค์นี้นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเนื้อสีเงินฉลุลายแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะอ๋อนี่ปีนี่ไงปี2467นะจ๊ะพี่ ตัวเหรียญนะจ๊ะเป็นปี2467นะคะเนื้อสีเงินมีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ สภาพเก่าอยู่นะเคยผ่านการใช้งานมาอยู่ เนี่ยนะคะเคยผ่านการใช้งานมาอยู่ค่ะ รายการนี้ รายการที่7นะจ๊ะ300 บาท 300 บาทจ้ารายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆค่ะ แห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าขึ้นกุไหนนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะองค์นี้ เจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ คราบเก่านะคะยังเห็นอยู่เลยนะ มาสภาพเดิมๆเลยค่ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้รายการที่ 8 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 8จ้ะ พระปิดตานะจ๊ะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบหลวงพ่อ 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้สะดวกรับสายน้องต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ น้องเห็นเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้เลย เขาเรียกหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ขอบข้างจ้ะ สวยนะจ๊ะ เหรียญนี้สวยคลาสสิกเลยนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ ห่วงห้อยก็เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะ ห่วงห้อยก็เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ 300 บาท รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงิน เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามเนื้อสีเงินเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันเขียนปี 2521 นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันตะลายตารางแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 10 300 บาท เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 10 300 บาท เป็นเหรียญเนื้อสีเงินปี 24ขอโทษทีค่ะ ปี 2521 เนี่ยนะ ปี 2521 นะจ๊ะ 300 บาทจ้ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่11นะคะ รายการ11เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปนะจ๊ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญของหลวงพ่อไปนะ เป็นเหรียญรุ่นใบเสมาจ้ะ ด้านหลังเขียนปี2478นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้น้องได้มาในกล่องของเขานะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่11จ้ะ300 บาท300 บาทนะจ๊ะ รายการที่11รายการต่อไปค่ะ รายการที่12เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เก่าๆแบบนี้ไม่ทราบรุ่นค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบรุ่น เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมคลาสสิกเก่าๆแบบนี้ รายการที่12นะจ๊ะ300 บาท300 บาทจ้ารายการที่12รายการต่อไปค่ะ รายการที่13นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชิน องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเขาเรียกอะไรนะ พระลีลาเนื้อชินนะจ๊ะ องค์นี้เป็นเนื้อชิน ปิดทองด้านหน้าเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลย นะคะ เนื้อชินคือแห้งมากๆ อ่ะเนี่ยนะ เนื้อชินคือเก่าคือแห้งมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระลีลาเนื้อชินนะคะ ปิดทองด้านหน้าไม่ทราบกุนะจ๊ะ ไม่ทราบกุ สวยเก่าคลาสสิก สภาพดูดีแบบนี้เลย รายการที่13จ้ะ300 บาท300 บาทนะจ๊ะ รายการที่13รายการต่อไปค่ะ รายการที่14นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เนื้อสีเงินค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ สีสวยมาพร้อมใส่กรอบสีทองค่ะ พับด้านหลังมีรอยพับด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ องค์นี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นกรอบอะไรนะคะ ไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นกรอบอะไรเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยอะ รายการที่14จ้ะ300 บาท300 บาทนะจ๊ะ รายการที่14รายการต่อไปค่ะ รายการที่15รายการที่15นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพใช้คราบกุคราบเขียวนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเขียวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้ เก่าสภาพใช้นะคะ ไม่มีโค้ดจ้ะไม่มีโค้ดรายการนี้นะคะ รายการที่15 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 15 ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 จ้ะ จัดส่งฟรีนะจ๊ะทุกรายการเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อหนึบๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ มีเส้นใต้ฐานเห็นชัดเจนเลยอ่ะเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะนี่นะ เส้นใต้ฐานเขาสวยๆเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลัง มวลสารนะคะเขาเรียกอะไรอะเม็ดแร่เหรอเม็ดแร่หรือมวลสารนะ เห็นทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 16 ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะ เหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงินเก่านะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 17 นะจ๊ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีเม็ดแร่ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินมีเม็ดแร่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์จ้ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยค่ะ สวยเดิมคลาสสิกแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินสภาพใช้ เนี่ยนะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนื้อหนึบๆเนื้อมันๆเลยนะคะ สภาพใช้พระผงสุพรรณเนื้อดินนะจ๊ะ ขอบข้างค่ะ รอยตัดของเขาสวยงามมากๆเลย นะ มวลสารเห็นชัดเจนค่ะ หน้าตาสวยๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 19 จ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เห็นเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลย นะ ด้านหลังนะคะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าสวยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ หน้าตาท่านสวยๆแบบนี้เลย นะคะ องค์พระนนๆขึ้นมาเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิม สภาพเดิม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยเก่าเดิมแบบนี้ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีเงิน เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ เนื้อแห้งๆ เป็นเนื้อสีเงินค่ะ รายการนี้รายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่ 1 นะคะ เนื้อทองแดงเก่าแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนเม็ดตาเห็นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยัน ไม่ทราบปีนะคะ องค์นี้ไม่ทราบปี ตัวเหรียญเป็นเหรียญรุ่นที่ 1 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน รายการที่ 23 300 บาทนะจ๊ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือค่ะ เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลย เม็ดตาสวยๆเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2484 ค่ะ ยันสวย ขอบข้างนะคะ ดูดีแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเป็นเหรียญปี 2484 เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้ค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้มา รายการที่ 24 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระไม่ทราบกุ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 25 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 25 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ลงรักปิดทองเก่าแห้งสวยมาแบบนี้เลยนะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลย ลงรักปิดทองเก่าด้านหน้านะคะ รายการที่ 26 300 บาท 300 บาทจ้ะรายการที่ 26 พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทจ้ะรายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างเนื้อสีเงินปี 2517 นะจ๊ะ ตัวเหรียญสวยเก่าสภาพดีด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ขอบเหรียญสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ องค์พระนูนๆสวยๆมาแบบนี้เลย รายการที่ 27 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 นะจ๊ะ 300 บาท เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลย 300 บาท รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นี้ค่ะ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนื้อสีทอง เนี่ยนะ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ วัดออกวัดไร่แตงทองนะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะ มาพร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้ รายการที่ 28 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ารายการที่ 28 เหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนื้อสีทองนะคะ สวยสภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ไม่ทราบรุ่นนะจ๊ะ ไม่ทราบรุ่น พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขึ้นคอได้เลยรายการที่ 28 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ วันนี้มีแค่2เซตนะคะ รายการเซตเดี๋ยวเราไปเริ่มเซตที่1กันเลยเนาะ เซตที่1นี้นะคะ องค์ละ500 บาทค่ะ เซตที่1นะคะ องค์ละ500 บาท เริ่มจากนะคะ เหรียญจอบ เนี่ยนะ คือสวยมากนะ สวยมากๆ สภาพใช้ค่ะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสวยเดิมสภาพใช้นะคะ เนื้อเขียวๆ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ ขอบข้างนะคะ ขอบข้างคือสวยมากนะ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ สภาพใช้หน้าตาชัดเจนแบบนี้เลย 500 บาทจ้ะพี่ 500 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นงาแกะสิงหลวงพ่อหอมค่ะ เนี่ยนะ งาแกะสิงหลวงพ่อหอมนะคะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้ งาแห้งๆนะคะ องค์นี้เป็นงานะคะ เป็นงาแห้งๆ เก่าๆแบบนี้เลย แห้งๆ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ งาแกะสิงตาแดงของหลวงพ่อหอมนะคะ สวยๆค่ะ งาแห้งๆ 500 บาทนะจ๊ะ 500 บาทรายการนี้ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าสภาพใช้ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2482 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพใช้มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินแบบนี้เลยนะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินแบบนี้เลย 500 บาทนะจ๊ะ รายการนี้ 500 บาทจ้ะ <coughs> รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆนะคะ สวยๆ ด้านหลังเขียนว่าวจค่ะ ด้านหลังมีตัวคำว่าวจนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวจด้านหลังมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย500 บาทนะจ๊ะ500 บาทเซตที่1นะจ๊ะองค์ละ500 บาทนี่นะ เซตที่1องค์ละ500 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะเซตที่2เซตสุดท้ายนะ เซตที่2นะคะองค์ละ 1,500 เนี่ยนะคะองค์ละ 1,500 เริ่มจาก พระสมเด็จนะคะพระสมเด็จเลี่ยมเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เลี่ยมรัดเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยเงินหนาๆนะคะเงินหนาๆ 1,500 นะคะ 1,500 รายการนี้ 1,500 นะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมูเก่า แห้ง นะคะถักเชือกลงรักปิดทองมาแบบนี้เลย เขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมูเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะเจ้าของเดิมเขา ได้มานะคะเจ้าของเดิมเขาได้มาสภาพแบบแห้งมากๆน้องจะให้ดูคือตรงนี้นะคะ เขี้ยวเขานะคะจะแห้งแห้งเก่าเป็นชั้นๆแบบนี้เลยเนี่ยนะแห้งเก่าเป็นชั้นๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมู เนี่ยนะ สวยค่ะลงรักถักเชือกปิดทองมาแบบนี้เลยเนาะ แห้งนะคะแห้งๆ 1,500 นะคะ 1,500 นั่นนะจ๊ะ อ่ะรายการสุดท้ายนะคะ 1,500 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะสายด่วนกันเข้ามาได้เนาะ สุดท้ายนี้จ้ะน้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ